สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผม รถผมจอดอยู่มีน้ำมันหยดนะครับ ที่ด้านซ้ายของแข้งนะครับ Wave ร้อยครับ ได้ทำการถอดรื้อดูนะครับ ก็ พบว่ามีน้ำมัน รั่วที่ซีลนะครับ ซีลตรงแกน ข้อเหวี่ยงครับ วันนี้เราจะทำการเปลี่ยนนะครับ นี่ครับเมื่อส่องไฟไปก็จะเห็นเป็นคราบน้ำมันหยดออกมาจากซีล ข้อเหวี่ยงครับ ครับนี่เป็นซีล ที่เราจะเปลี่ยนนะครับ ตัวหนึ่งไม่แพงครับ ครับขั้นตอนแรกแล้วก็ ถอด จานไฟนะครับ ลูกบล็อกเบอร์สิบสี่ครับ จากนั้นก็ดูด จานไฟออกนะครับ ดูดเหล็กจานไฟออก อันนี้ออกแล้วครับ ทีนี้ให้เราเอนรถ ไปทางขวานะครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องถ่ายน้ำมันเครื่อง จากนั้นใช้ไขควงต่อครับ ตอกหมุนสกรูสองตัวออกครับ ซึ่งตัวนี้มันค่อนข้างแน่น ใช้ครีมครับหนีบแล้วค้อนค้อนตีแล้วก็ดึงนะครับ ตีให้มันขยับ ขณะที่เรา บีบอยู่แล้วก็ดึงด้วยครับดึงออกมาด้วยครับนี่ก็จะหลุดมาประมาณนี้ครับ ค่อยๆดึงนะครับเพราะมันมีโอลิงอยู่ตัวนึง สังเกตครับซีลเก่าจะแข็งครับ นี่ที่ถอดออกมาแล้วครับ จากนั้นเราก็ติดตั้งซีลใหม่เข้าไปครับ โดย ให้สปริงด้านที่เป็นสปริงครับ หันเข้าตัวรถ แบบนี้ครับ แล้วก็ ทาจาระบีสักหน่อยครับเพื่อครั้งแรกจะได้ลื่น เช็ดทำความสะอาด บริเวณหน้าสัมผัสของซีลครับ บาร์รองซีล เช็ดออกให้หมดครับ คราบน้ำมัน คราบดิน คราบฝุ่น จากนั้นก็ทากาวครับ บริเวณร่องซีลครับ ก็ติดตั้งเข้าไปครับ ให้อยู่ตำแหน่งเดิมครับ ก็ค่อยเคาะลงครับ ทีละนิด ทีละนิด จะทำความสะอาด คราบกาวให้เรียบร้อยครับ ติดตั้งน็อต เข้าไปครับ ใช้ไขควงตอก ย้ำเข้าไปครับ ให้แน่น ติดตั้งจานไฟ มันจะมีร่องริมนะครับ ใส่ตรงร่องริม ขันน็อตให้แน่น ติดตั้งฝาครอบ ใส่น็อตยึดให้ครบครับ จากนั้นก็ ตั้งรถสตาร์ทดูนะครับ ทิ้งไว้ ก็เป็นอันเสร็จวิธีขั้นตอนการเปลี่ยนซีลจานไฟเรียบร้อยครับ ขอบคุณที่ตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ